ອັນນີ້ມາສິ ໂອ້
<laughs> ເຢັນແລ້ວບໍ່
ອາບ
ນ້ອງຄິດເຖິງເຈົ້າ
ແລ້ວກໍເຫັນທ່າມກາງ ພວກເພິ່ນ
ໂອ້ມັນກໍ ສະເປສ ບຸກ ຢູ່ວະ
ງາມ ເນາະ ໂອ້ຍ ມັນງາມມາເດີ
ອີຫູຢູ່
ໄປລູກມາອາບນ້ຳເດີລູກເອີຍ ນ້ຳໜອງນີ້ໃສໃສ ນ້ຳ ທະເລ
เออเป็นรอย
ວ່າເປັນໜອງ
โอ้แล้วบ่ได้กู้เลยป่ะ
มันดี
ອີຫູອ່ະ
ไอ้หัวมันสิงามปานนี้แก้วไอ้หัวมันงามปานนี้น้องงามปานนี้นะน้องบ่อยากขึ้นเลยนะ
ใช่เลยอีฮู้ป่ะ
น้องมาหมักน้องตัวนี้
อีฮู้ป่ะหรืออีฮู้ป่ะ
หมักน้องตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในท่ามกลางของทะเล มีน้องงามงามน้ำออกกอพวกเฮานี่นะบ่ฮู้ได้เลยนี่มันมี
อีฮู้ป่ะ
โอ้ยเกือบเทวดาซอยเกือบไปเตะเอานะเกือบไปเตะเอาอันนั้นน่ะแก้วบอลไปเก็บอันนั้น
เออปากหมา เออเขาก็บ่ฮู้ดอกอ้ายอีฮู้ป่ะ
บ่ฮู้สิจักงอนเลย
ฮู้ป่ะไอ้ลาดฮะฮู้ป่ะอีฮู้ป่ะก็ฮู้แล้วไอ้ลาด
แก้วเอ้ย น้ำลงเข้าไป คักเนาะ เออเอาเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ย
ทุกวันเวลาที่แสนงาม ดนตรีบรรเลงเสียงเพลงกล่อมขวัญ
โอ้วันเท่าใดก็กูใหญ่ให้โตเฮ้ย
ดัง
เย้วัน
สวรรค์
ได้กับ
อุ้ย
เดี๋ยวจะเอากูอ้ายปีเตอร์
โอ้โหแก้วว้าย
เอามัน
โอ้ยได้ตัวใหญ่เลยเอาเก็บอีกสันให้มันได้เลย
เอาครบมันครบมันครบมันเอา บ่แล้วถูกจับทางหลังมันเลยเว้ย
อุ้ยตายแล้วมันเอาใส่ละ
อุ้ยมันก็พอมันเลยก็จึกได้ใจกูตัวนั้นใจกู น้องมากูตัวอีหลิว โอ้โหโคกับปลาอยู่ เดี๋ยวไปไว้ใส่จะ
ใส่ไปเลย
โอ้ได้ตัวใหญ่ เออ เว้นบ่เด็กน้อยเขาว่าเขาไม่ได้ เอ้าบ่เด็กน้อยเขาเรียนบ่ภาษาลาว ไอ้คน วิมาเอาเบิ่ง สู้ให้ฮะสู้ให้เด้อให้หมดเลยมี บุญเด้อไปเที่ยวก็ให้โชคให้มาเด้อ
ตัวน้อยๆเสียพอสิ้นแต่ว่าอันไอเอ๋เรามีแนวเราฮักนี่แก้วเราฮักอยู่ทางหลังนี่
เอาไหมอ่ะ เนี่ยกูไหมอ่ะ กูไหม
เราเจ้าไปทางจะกวดไปแดนมาแบบกวดต้องไปพัฒนาเรื่องนั้น
กูมา
มาเก็บกุ้งแถว Vendée
ถ่าย เจ้าเจี้ยมาบ่แล้วเจี้ยมาบ่จะไปถ่าย เห็นตัวเดียว ตัวเดียว มันน้ำเลิกหลายบ่ได้ให้มันขอนๆกัน โอ้สักบ่ยักสัก
โอ้ย il y en a beaucoup là.
มันแห้งไว้ มีเสบียงเป็นระเบียบอาหารแล้วเอง
มกก็ยังเด็ก มกยังมกหนึ่ง
ว่าแล้วเขาเมียนกินบ่แต่ว่าเขาเมียนกินเพิ่นเฮ็ดเตรียมเพิ่นเด้
คำยา กินดอก ไปอิ่ม
ป่าก็สุกแล้วแล้วก็อันไก่แล้วก็เฮ็ดสุกแล้ว ไม่ใช่หุงข้าวเลยว่าบนข้าวว่า
เจ้าเฮ็ดหยังไก่
เออ
เอาบ่
ลูก
ตัวเว้นนี่ฮัน
อุ้ยตอนพวกเขาอยู่นอกนะ
ได้
จัดการซะเพราะโอ้โหยัง
ก็ตาย
เอาเมื่อนะมัน
เอาถ่ายรูปเป็นหลายคน
ก็ตาย
ถ่ายรูปอันนั้นได้กูเซโซเลมจังงาม
ก็ตาย
ได้กูเซโซเลมน้อยหนึง
อันนี้กินน้ำทะเล
คนมีเสือเขาอยู่รถ
อันนี้กินน้ำทะเล อันนี้มันดารามาจากปารีสนี่กำลังมาจากปารีส
ทะเลกำลังลง งามนี่ตรงนี้แต่มันอยากเห็นกูเซโซเลม อยากเห็นโซเลนี่
ดารามาจากปารีส
ดารา
อันนี้ดาราบุรตุงบ่เนี่ย ฮะ
ดาราบลูตง
ดาราบุรตุง
มาซูเนียครั้งหนึ่ง
โอ้มีแต่โอเชงามนี่
อ้ายมันหลาย
ห้อยน้อยได้กุ้งน้อยห้อยน้อย
ตัวปลาซิวน้อยแก้ว
ได้ห้อยน้อย
ปลายังมีไปทอดเลยเอา
ได้หีน้อย
ห้อยน้อย
แก้วนี่
ได้กุ้งน้อย
นี่ปลานี่มาสอนได้สอนได้แก้วนี่
ห้อยน้อย
สอนบางปลานี่อย่างสอนมึงนี่ เนี่ยเป็นมูเลยนะจากปลาอย่างสอนมึงซื้อน้อยแล้วเขาก็บอกเอา
แก้วเก็ตกุ้งไปก้อยซอยใส่ซอยใส่ซอยใส่ลีเด้อ
โอ้ยเจ้าก็ได้ก็
ปลาสกามาเต็ก ใกล้เมืองมอกลี